แล้วพอเราเรียกแล้วเขาไม่มีสติทำไงครับ
ขั้นตอนที่สอง
ขั้นตอนที่สองถูกไหมถ้าเราเรียกไปแล้วหลังจากที่เราเรียกไปแล้วเขาไม่มีสติตอบรับหรือว่าไม่มีปฏิกิริยาตอบรับนะครับเราต้องขอความช่วยเหลือนะครับ ยกมือครับช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับมีคนหมดสติตรงนี้ครับ เราต้องพูดดังๆนะครับเผื่อช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับมีคนหมดสติตรงนี้ครับ โทร 169เลยครับนะครับเพื่อนที่ไปด้วยต้องโทรเนาะโทร169นะครับกดเลย1669ฮัลโหลสวัสดีครับ169ใช่ไหมครับ เราต้องมีสติด้วยนะครับไปต่อครับ ฮะ กดหน้าอกอ่ะกดหน้าอกอ่ะนะครับตรงนี้ช่วยต่ออ่ะตรงนี้เลือดอะไรลงนะครับดูนะครับการจัดท่าทางตำแหน่งของการกดหน้าอกนะครับจะอยู่ระหว่างเห็นไหมฮะมันจะอยู่ตรงกลางตรงประมาณเกือบเป็นสิ่งที่ถูกไหมเราลองจับตรงกลางดูครับ จับดูนะ เห็นไหมครับนะครับใช้สันมือใช่ไหมนะครับวิธีการ นะครับวิธีการเราทำอย่างนี้ครับใครถนัดซ้ายถนัดขวาไม่เหมือนกันดังนั้นเอามือที่ถนัดลงล่าง มือที่ถนัดลงล่างเห็นไหมครับถ้าเราถนัดเรียกว่าถนัดขวานะครับถ้าลองเอามือไม่ถนัดลงนะครับมันจะรู้สึกขัด ลองดูดิถูกไหมมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่ไหมฮะดังนั้นเรามือที่ถนัดลงนะครับ ถ้าไล่ลงมาจะอยู่ประมาณนี้ ลงเกือบลิ้นปี่ นะครับเราก็ใช้แบบนี้ไปอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะอะไร
ไม่ถนัด
ท่าไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้ครับอย่างนี้ถูกไหมครับอย่างนี้เรา
ไม่ได้
ได้ไหม ไม่ได้ดังนั้นเราต้องหาท่าที่มันจะรู้สึกว่าพอดีนะครับก็จะประมาณนี้ เห็นไหมฮะแล้วก็ทำการ
หนึ่งและสอง
หนึ่งแล้วก็เคยเรียนได้ไหมครับต้องพูดว่า1และ2และ3และ4อันนี้ดูการวางมือนะครับการวางมือที่สำคัญเนาะวางมือ อย่างนี้ได้ไหม ได้ไหมบางทีลื่นหลุดอีกเนาะดังนั้นเราต้องล็อกมือนะครับอยู่ในท่านี้เนาะห้ามโน้มเกินไปห้ามไกลเกินไปมันก็จะไม่ได้นะครับแล้วเราก็ทำการ นะครับกดตรงๆนะฮะ นับเห็นไหมครับดูวิธีการกดนะครับเขาบอกวิธีการกดนะครับอยู่ระหว่างนะฮะไหล่นะไหล่และอกแยกออกจากกันเล็กน้อยอย่างนี้ได้ไหม เรียบร้อยเกินหรอ ต้องให้อยู่ได้น้ำหนักเพราะเวลาเราทิ้งน้ำหนักลงนะครับมันจะได้วางฐานที่มั่นคงวางมือนะครับให้ตั้งขากับผู้ป่วย และนับนะครับนับการนับนะครับอย่างที่บอกเมื่อกี้ถูกต้องครับ1และ2และ3และ4และ5และ6และ7และ8และ9และ10และ11ไหม ไม่ต้อง11 12ไปเลยนะครับอัตราเร็วนะครับนะฮะ100 120ครั้งต่อนาทีกดลึกประมาณ2ถึง 2.4 นิ้วประมาณ 5-6 เซน อย่างนี้ได้ไหม ได้ไหมไม่ได้นะครับต้องกดนะแต่หุ่นเนี้ย หุ่นนี้มันจะมีไฟนะครับหุ่นนี้มันจะมีไฟขึ้นนะครับแล้วถ้าเรากดนะ เห็นไหมฮะไฟจะขึ้นนะครับถ้าเกิดเป็นสีเขียวเลยเนี่ย1และ2และ3และ4และ5และ6และ7และ8และ9และ10 11 12ความอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ กี่ครั้งครับ กี่ครั้งนะ โอ้ร้อยเลยเหรอนะครับกี่ครั้งประมาณ30ก่อนนะครับเลื่อนให้ดูนะครับหลังจากนั้นกดลึกเท่าไหร่เราต้องรู้ประมาณนะครับ2 2.4 นิ้วนะครับความเร็ว100ครั้ง120นะครับสะโพกนะครับจะขยายขึ้นจนสุดนะครับแล้วก็ สมมติ เราคนเดียวเหนื่อยมากดังนั้นเพื่อนต้องช่วยนะครับในการที่จะช่วยปั๊มเนาะพอนั้นปุ๊บต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนกันกดนะครับแป๊บเดียวก็เหนื่อยนะครับเห็นไหมครับข้อผิดพลาดดูอ่านนะครับข้อผิดพลาดในการกดหน้าอกเนี่ยที่สำคัญเรื่องของการกด บางคนแขนครับเราดูเรื่องแขนก่อนเนาะ ได้ไหม แบบนี้ได้ไหมดูนะครับดูภาพด้วยนี่คือแขนงอ นะครับเนาะสองอยู่ไกลเกินไป และที่สำคัญอีกนะครับการกดห้ามยกมือ ตายไม่เยอะนะครับไม่ต้องไปยกมือเห็นไหมฮะเขาบอกนะถ้ายกมือเนี่ยมันเกิดเรียกว่าเป็นเกิดแรงกระแทกนะครับแรงกระแทกนะครับอาจจะทำให้แทนที่จะไม่ตายตายนะ ถ้าลองเรียน